เหมือนอยู่ทะเลทรายเลยนะ ทะเลทรายอะ เสื้อเชิ้ตทำงานผู้ชายจ้า work shirt นี่ค่ะเสื้อเชิ้ตทำงานผู้ชายป้ายบอลจ้า ใครเคยขายงานนี้มาแล้วนะ ใครยังไม่เคยแล้วอยากจะจัดก็จัดได้เลยใหม่มากอุ้ยตายแล้ว ใหม่ๆสดๆเป็นเสื้อเชิ้ตตัวนี้ Hard Rock นะคะ
ของจริง เอาไปจิ้มไง 900
Hard Rock เป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะแขนสั้นปนแขนยาว
ใส่ไปจิ้ม
ป้ายมันเขียนว่า work shirt ก็เหมือนพวกเชิ้ต
ดูจากดูมอเตอร์ไซค์
ทำงานนะพี่
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้
ได้อยู่
อะไรเมฆ
อะไรมาขาย
มารับเมฆป่ะนี่
น่าจะใช่
ซาลา
2,900 นะคะใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมา เสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะ
เฮ้ยพี่เจ
สวยๆเลย
อะไรพี่
ที่นาฬิกา
สั่งอะไรมาเนาะทีนี้
เนี่ยพี่
ลืมแล้วอะ
เจพี่เจพอดี แต่สวยนะผู้ชาย
อันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ
สี่ห้าส่วนผ้าส้มรีวิว
ไวเหลือเกิน
ไวตัว
ยอดสเปก
สี่ห้าส่วนส้มรีวิว
นี่ไงอ๋อรีวิวใช่ไหม
รีวิวเมื่อวานอะ
ดูไหนวะ
นี่ไงทันละ
เล่นเอาไปทิ้ง
ไม่แห้ง
ฮาเล่
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ Wrangler โอ้โหโลโก้เบลเลอร์ Wrangler ผ้าสะอาดพี่งานเนี้ยผ้าสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย เป็นเสื้อเชิ้ตใส่ทำงานนะคะ
เอาไปเลยพี่เจส่งหา พี่เจส่งหา
เป็นไง ขี่แค่ตับ
อ้าวใส่ถุงให้พี่เขายัง
เออเอาตัวนั้นออกยัง
เอ้ยตัวนั้นขโมยไว้
เขียวขาวอ่ะเอาออกให้พี่เลยนะพี่เขาไม่เอาตัวนั้นทิ้ง
ตัวใหม่
เอารูปดิ
ကဲ
เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปหน่อย
ဘုကဆရာရခါရောင်ဆိုင်ခန်းနိုင်လဲပတ်တီးလေ
เสื้อยืดแขนยาวนะแต่ข้างใน
အဲ
ซื้อเลย ลูกค้ามาไวมากนะ โอ้ยสวย ป้ายเนี้ยสวยงานสะอาดพี่ เสื้อเชิ้ตนะคะ ใส่ทำงานใส่แบบ ได้หมดนะคือแบบเนี้ย เนาะ ผู้ชายชอบใส่นะเสื้อเชิ้ตผู้ชายที่แบบค่อนข้างอายุแบบ30บวกขึ้นไปประมาณนี้
ถ่ายรูปแค่นี้ใช่ไหม
โอนมาแล้ว
พี่ส่งยอดแค่นี้เลย
ลีค่ะมีแบรนด์ด้วยนะมีแบรนด์ด้วยนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็ไม่เยอะนะสำหรับงานรุ่นนี้ค่อนข้างสะอาดรอบที่แล้วขายดีมาก ที่มารอบที่แล้วแบบเอ้ยมา 2-3 รอบแล้วมั้งเนาะ ลูกค้าไม่ทันกันเลยอะ มาไม่เยอะมาไม่เยอะ
นี่คือขอบตา
สั้นปนยาวสั้นยาวรวมกัน
นี่บอกสวยนะ ไม่
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะพี่ใครจะรับก็รับมาได้เลยนะคะสำหรับงานเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะขายได้ตลอดนะคะ อะไร
แต่มันไม่เยอะนะเราสต็อกมาได้เลย
เป็นงานโละห้างมาไงแบบเนี้ยใหม่ๆเลยพี่ จะเป็นลม เอ้ยพี่โจก็ขายในงานเนี้ยอ้วนพี่โจขายไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่คุยก่อน
โอเค
Dickies Dickies ก็มาจ้า Dickies ก็มา อยากได้ เสียดายค่ะตัวใหญ่เกินใช่พี่ มันจะไซส์ใหญ่เยอะนะคะ คุณพี่ขายยากเพราะว่าคุณพี่
อะไร
มีแต่คนตัวเล็กๆนะแถวนั้น <laughs> โอ้ หายใจก็คือแบบไม่ออกเลย เรียบกล้องก่อน เอาไปรีดนิดนึงนะพี่
เอาเลยเอาอะไร
สวยเลยเอาไปรีดแล้วแขวนขายสวยเลย เพราะว่างานสะอาดเลยนะคะงานค่อนข้างใหม่โอ้โหนี่อะไร
ไม่รู้อ่ะ
ฮาเล่ ป้ายห้อยเหรอ
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ฮาเล่ป้ายห้อย ไหนดูดิโลโก้ข้างหลัง อ๋อมันเป็นเสื้อกั๊ก อุ้ยเตะกล้อง ตอนนี้เป็น เสื้อกั๊กฮาเล่นะคะ โอ้โห ฮาเล่โลโก้เบลเลอร์ คุณพี่รับพี่ดงไดดึงเดาเด้งดึงดัง หนูชอบมากเลยชื่อเฟซพี่นี่ <laughs> หุยฮาเล่เป็นเสื้อแล้วแบบป้ายห้อยอยู่เลยอะ ใครจัดได้จัดไปเลยนะเนี่ย
ได้สวยวะเนาะ
สวยสวยใหม่จริงๆพี่หนูไม่ได้โกหก ลองแบบเอาไปดู เฮ้ยอุ้ยขอโทษค่ะพี่ หยาบต่อหยาบออกกล้อง ฮาเล่อีกตัวหนึ่ง ฮาเล่โผล่อีกตัวหนึ่ง ตกใจตกใจเลย
ทำไม
หูยไม่มันสวยอะมันสวยอะ ฮาเล่แล้วแม่งสวยด้วยใช่
บอกแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวยวะ
ฮาเล่อีกตัวหนึ่งพี่ ไม่ค่อยได้นะฮาเล่อะ เนี่ยฮาเล่เดวิสัน ไหนโชว์ลายดิเดี๋ยวหัวกะโหลกด้วย ปักฮาเล่ตรงนี้สองฝั่ง
เห็นว่าเบน
หัวกะโหลก
เห็นว่า
ป้าฮาเล่ จัดไปวางโชว์ดิ
เฮ้ย
สองตัวฮาเล่สองตัวกระสอบเนี้ย
โชว์ก่อนแป๊บนึงนะ
ไม่ต้องวางละเอามาดูดิ
ตัวนี้หล่อๆเลยคุณพี่ลูกค้าประจำพี่ดงใดเด้งดึงดัง
เอฟไปแล้วอ่ะ
เออฮาเล่สองตัว
เอ็นแล้วอันนี้โชว์ตอนนี้
ฮาเล่สองตัวแล้ว
ไม่เป็นไรถึงไม่ได้เป็นเจ้าของก็ขอให้ได้ใส่ก่อนแล้วกัน
จะมีอีกเปล่าวะ <laughs> จะมีอีกเปล่าวะ มองไม่เห็นเหมือนกันนะพี่เห็นไหมมันอยู่ในกระสอบนะคะเราหยิบให้ดูเรื่อยๆทีละตัวนะเอาไปลุ้นกันเอาเองนะแต่ว่าลูกค้าส่งรีวิวให้เท่าไหร่น้องอะไรเนี่ยคุณพี่ยังไม่รู้ราคาเลย F น้อง 2,900
สองตัวคุ้มค่ากระสอบแล้ว
2,900จ้า เอายีนไปด้วยเปล่าเอายีนไปด้วยเปล่า ยีนยังไม่ได้เปิดเลยนี่
เป็นไงมุก
ฮาเล่ <laughs> ฮาเล่สองตัวคุ้มอ่ะ ไม่ oversize พี่นงรักมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่แต่ไซส์ใหญ่ก็เยอะอยู่พอสมควรเป็นงานเมกา
ได้นะเบนใส่หล่อๆเลยนะนี่เบน
คือแบบคนทำงานอ่ะพี่
หล่อนะ
ขายแบบ
ใส่แบบหล่อๆเลยเบนเอ้ย
ไม่รู้นะแต่ลูกค้าหนูขายดีมากเลยพี่นงรักมีอยู่คนหนึ่งอะมาทีแบบ3 ลูก4 ลูกแล้วมาติดติดกันเลยอะ
ไปเอี่ยมเลย
สวยก็เสียเหยียดอีก
โอ้ เอาไปละแต่พี่เขา F แล้ว
อ้าว เฮ้ยขโมยตำรวจมากวะเนี่ย
2,900อะไร เสื้อตำรวจอะ
เสื้อตำรวจนะ
ไอ้ใส่พี่
ชอบ
ไซส์ผู้ชายไซส์ผู้ชายก็จะแบบ
นั่น
มาตรฐานนะคะ
เตะแม่ด้วย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอายุ30 บวกเงี้ย
วางเลยวางเลยวางเลย
ใส่กันอะใส่ทำงานอะบางคนทำงานแบบ ออกต้องออกแดดออกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ใส่คุ้มได้อะพี่ทำงานตามไซต์งานก่อสร้างทำงานตามแบบว่า ที่เขาต้องออกแดดอะเขาชอบใส่กันอย่างเงี้ย โอ้ฮาเล่คุ้มมากเลยอะ อวดฮาเล่อีกรอบหนึ่งก่อนนะฮาเล่ กระดุมก็ฮาเล่นะ
ดิกกี้ฮาร์
ฮาเล่
นี่มี Dickies มาแล้ว
อ่ะ Dickies มาอีกตัวหนึ่ง
ต่อแล้ว
Dickies ไป2ตัวละ สะอาดเลยอะสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีนะแต่น้อยนะคะ โดยรวมสะอาดเลย สูงละ
ตัวไหนไปได้นะตาหลุด
ใครจะสั่งได้เลย 2,900 นะคะของเพิ่งจะลงเมื่อตะกี้นะที่เราไลฟ์ลงของนะคะ อันนี้ที่รีวิวกันรัวๆเนี่ยคือของที่ลงใหม่ทั้งนั้นเลยนะ
ที่สองก็หาเลขสองก็หาสอง ครับ
5-1
511 511เอาไปรีดก่อน สวยเลยถ้ารีดนะคะ สไตล์ก็ประมาณนี้พี่เป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายแมนแมนหล่อๆอ่ะ Dickies ไปอีกตัวหนึ่ง
มาอีกตัวแล้วว่า ดิกกี้ ครับ
Dickies 3ตัว Dickies นะคะ สั้นกับยาวนะคะแขนสั้นกับแขนยาวนะ 511อ่ะ
ใช่แล้วมั้งเนี่ย
Dickies อีกแล้วอ่ะ Dickies กี่ตัวละ
สี่
4ตัว Dickies เอาไป
กี่สี่ฮาเลสอง
Dickies 4 ฮาเล่2เอาไปเลย 2,900 บาท
ใช่ป่ะ
คุณ
ปลายคอส้มๆนี่ใช่ Dickies ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อุ้ยอันนี้เท่ไว้สีแดง อุ้ยยามาฮ่าว่ะพี่เจน ยามาฮ่า เนี่ย ยามาฮ่า เธอขับอะไรยามาฮ่าหรือฮอนด้า
ฮอนด้า
อ๋อฮอนด้า
พี่เบนอะอย่างห้า
มันเป็นเสื้อช็อปของอันนี้ยามาฮ่า
ยามาฮ่านะ
เออเมื่อก่อนพี่ทำงานพี่ซื้อแพงนะนี่
ไปดูมือด้วย
โชว์หลังไป โชว์โลโก้ เสื้อยามาฮ่า ยามาฮ่าไม่ใช่ยามาม่า ใส่เลยใส่กระสอบเลย ใครสนใจนะคะงานแบบนี้อยากได้ไปขายนะคะ จัดไป 2,900 เดี๋ยวนับตัวนับด้วยยีไล่ยีไล่ ไล่ยียีไล่ อุ้ย ยังไม่ได้นับเลย
โอ้โหสุดยอด
อุ้ย
ยอดจริง
ยังไม่ได้นับเลยบอกจำนวนละเคยนับแล้วแหละประมาณ107 108นะคะ
เออเขานับแล้วมองแค่นี้เขาก็รู้แล้ว
คาฮา บางตัวมันเป็นแบรนด์ที่เราไปทำราคาได้นะ ยามาฮ่าอีกแล้วเหรอ
ยามาฮ่าสามตัว
เออเนี่ยมันเป็นเหมือนงานโละมานะมันค่อนข้างใหม่นะพี่ เหมือนเสื้อช็อปใช่ใช่ใช่คล้ายๆกันน้องน้ำคล้ายๆเสื้อช็อป บางคนก็เรียกว่าเสื้อช็อปแต่ว่าพี่เรียกเสื้อเชิ้ตทำงาน เพราะว่าป้ายมันเขียน work shirt ไงแต่บางคนก็เรียกว่าเสื้อช็อปเสื้ออะไรเงี้ยยามาฮ่า ยามาฮ่าแบบนี้3ตัว ราคามันไม่แพงเนาะ 2,900 นะคะ อะไร อุ้ยอันนี้อะไรนี่
ฮาร์เลย์
US Air Force
ฮะ
ดิกกี้นี่พี่เอ
ฮาร์ เลย์ไปแล้ว ฮาร์เลย์
ดิกกี้อีกแล้ว Dickies ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่5 Dickies นะคะ
ที่ดูอย่าง กระโปรงมาเตวุฒเท่าไหร่
107 108ประมาณนี้พี่นงรักค่ะเดี๋ยวหนูนับอีกรอบ107 108 45 โล สะบัดหน่อย สะบัดหน่อยติด
เอาเนี่ยไปดูมา ก็แหละอะไร
<laughs> ฮาเล่นะ นี่อันนี้เหมือนเบสบอลเลยสวยๆ รับไม่ทันเลยพี่โกกู๊ดไม่ทันแล้วพี่แรงเลอร์ได้กระสอบใหม่ไปเลยพี่นี่เขารับไปแล้วนี่ พี่โด่งไดดึงเดาเด้งดึงดัง ได้กระสอบใหม่นะทุกคนกระสอบนี้มีลูกค้ารับไปแล้วนะจ๊ะ ออกแนวสีคุมโทนใช่ใช่ สายทำงานแบบคล้ายๆยังไงทำงานตามไซต์งานก่อสร้างทำงานตามอะไรเงี้ยชอบใส่กันประมาณเนี้ย แบบวิศวกรเนาะหรืออะไรที่เขาเดินตรวจงานอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะชอบใส่ประมาณเนี้ยนะ รีวิวเสื้อผ้าร่มต่อไหมเสื้อผ้าร่มเราเหลือป้ายอะไรวะ ดอกไม้เหรอ ส้มหมดยังวะ
ของหนูอีก9 ลูก
ส้มเหลืออีกนิดนึงพี่เสื้อผ้าร่มไม่กี่ลูกแล้วอะ
พี่แหละ
รับหนึ่งลูกได้เลยพี่สุริรัตน์ inbox เลยนะคะเสื้อเชิ้ตทำงานหนึ่งลูกนะคะสั่งแอดมินได้เลย อุ้ยร้อนแชป
เนี่ย
โปลิสอะวิ่งเลยนะ
มีบัตรไหม บัตรนี้เปล่า ต่างด้าวเปล่า
อยากดูสกอตเดี๋ยวถามแคร์ก่อนแป๊บนึงนะว่าสกอตแคร์รับยอดมาบ้างยัง ยีนแบนโอ้ยีนแบนก็จะรีวิวอะไรก็จะรีวิวเต็มไปหมดมั่วซั่วตัวเหลงละยีนแบนเอาไหมพี่ยังยีนแบนล้วนอะ เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ใจเย็นๆได้ทุกคน ได้ดูทุกคนเลย <laughs> เนี่ยไล่เปิดไปเรื่อยๆเนี่ยงานลงใหม่วันเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวที่อีกแล้ว
อะไรนะ Dickies อีกแล้วDickies กี่ตัวแล้ววะนี่6 Dickies ก็6ละฮาร์เลย์อีก2กระสอบนี้ปังมาก ใครอยากได้ก็จัดเลยนะมาไม่เยอะนะพี่อ้าว Carhartt Carhartt 2ตัว แม่ค้าง่วง <laughs> เดี๋ยวทยอยเปิดให้นะ เนี่ยทุกคน งานลงเยอะอย่างที่บอกเลยลูกค้างานลงเยอะนะคะ ทยอยรีวิวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะมันกี่โมงแล้วเนี่ย
เที่ยงครึ่ง
โอเคยังได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเคลียร์อ้าว Dickies อีกแล้ว Dickies ตัวที่เท่าไหร่นี่
เจ็ด
7 Dickies ตัวที่7ไป ใครอยากได้นะคะ รีบสั่งกันเลย
ตัวที่แปด
Dickies ตัวที่8
ฮะ
Dickies ตัวที่9 Dickies 9อ้าว
ตัวที่ 10
Dickies 10ตัว
ดิกกี้อ่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อย Dickies 10ตัวกระสอบเนี้ย
ดิกกี้ตัวไม่มีอะไรจริงใครรู้ไหม เป็นดิกกี้ตัวไม่มีอะไร
ถ่าย เดี๋ยว
ไม่มีนะ
เพราะว่าเราขายตลอดอยู่แล้วไปเนี่ย Dickies 10ตัวกระสอบเนี้ย พี่โจ๊กไปไหนวะพี่โจ๊กเรา พี่โจ๊กหลับยังไม่ตื่นแน่เลยไม่มาส่อง ไม่ได้มาส่อง โอ้ยเป็น10ไปนู่นอีกอะ ป้ายวางก็ได้เดี๋ยวพี่ค่อยถ่ายรูปทีหลังถ่ายไว้รีวิวหน้าเพจ Dickies ก็10แล้วอะพี่เอ้ย Carhartt อีกฮาเล่อีก2ตัว ดวงดีมากนะคะ โอ้โห Dickies โคตรเยอะเลย
อ่ะ
ฮาเล่อะฮาเล่มา มองไม่เห็นนะฮาเล่
เห็นไหม
เดือดเดือดไปพี่อะ ฮาเล่ก็มา Dickies ก็มาเพียบพี่ทัศน์ไม่ทันแล้ว
เห็นปะ
พี่ทัศน์เอาลูกใหม่ไปเลย
อ่ะ
ไม่ทันเพราะว่าคุณพี่ ดงไดดึงเดาเด้งดึงดังเขารับไปแล้ว <laughs> ใครอยากสั่งได้กระสอบใหม่ทุกคนแคปหน้าจอนะเนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่า men work shirt ใช่ไหมเนี่ยแหละนะคะแบบนี้แหละ มีแค่10กว่าลูกเนาะ
10
10ถึงไหม
18มั้ง10 กว่า 17
10กว่าลูกใครอยากได้แคปหน้าจอสั่งแล้วเดี๋ยวเปิดกางเกงยีนให้นะคะ
ดูตรง